เกษียณรีวิววันนี้จะพาไปกินหมูแผ่นปิ้งเตาถ่านโบราณแห่งเยาวราช
ซื่อโซยตีหกสิบเจ็ดครับจิวดิวเฮียงจิวก็เป็นแจ้ดิวเฮียงแปลว่ามีความหอมชื่อของพ่อเราตั้งมาก็ตั้งแต่รุ่นพ่อผมแล้วก็มาถึงผมก็ก็สองรุ่นแล้วนี่รุ่นหลานสี่สิบปีได้ก็มีพวกหมูแผ่นหมูหยองแล้วก็หมูหวานกุนเชียงเรามีสองแบบด้านเนื้อแดงเยอะก็แบบสูตรกวางตุ้งอย่าติดมันเยอะถ้าเป็นตับก็เป็นสีดำอย่างนี้เป็นตับเดี๋ยวนี้คนปิ้งข้าวตามันไม่ค่อยมีละเพราะว่ามันร้อนความอร่อยนี่ปิ้งจะหอมกว่ากินแล้วมันก็จะหอมแล้วก็แล้วก็ไม่แข็งมากสมัยก่อนหมูแผ่นจะหนากว่านี้เดี๋ยวนี้หมูแผ่นมันมันทำแบบบางเอาใจคนรุ่นใหม่ชอบกินแบบกรอบๆก็ภูมิใจว่าเป็นอาชีพของเราของเตี๋ยวสร้างมาให้เราก็ต้องภูมิใจก็อยากจะอยากจะอนุรักษ์เอาไว้ไงแต่ผมก็อยากจะทำงานไปเรื่อยๆตราบใดที่ยังมีมีกำลังนะมีความสุขกับการขายของไงแล้วคนจะมากินจะมาเจอมาก็มาที่โลตัสคาเทศชั้นล่างแต่ว่าจะยาวแบบปิ้งนี่ก็โทรสั่งก่อนเดี๋ยวว่าถ้าอยากเจอก็ไปเจอที่ถนนบำรุงเมืองบริเวณโรงพยาบาลหัวเฉียวตรงข้ามเปิดทุกวันครับแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นแต่ตรงนั้นจะเปิดเปิดถึงทุ่มหนึ่ง